ผมกีกี้ครับผม
ผมมะเขือครับ
ดีตี้ครับ
ขาวครับ
โหนค่ะ
หยวกค่ะ
ดีดีค่ะ
เชอรี่ค่ะ
แครอทค่ะ
ขิงค่ะ
ปูค่ะ
ขนุนค่ะ
แปะก๊วยครับ
มะยงครับ
ลึงครับ
มะกอกครับ
วันนี้นะคะเราจะมาเอ่อให้กำลังใจบัณฑิตใหม่นะคะ วันนี้รับจริงนะคะ น้องกีวี่หรือไม่ก็น้องต้าหรือวิชญานีธีรวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะทำให้เขามีความสุขนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครเห็นคลิปนี้อย่าอย่าลืมยิ้มนะคะ ยิ้มแล้วรวยค่ะ
จบ
ค่ะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกสาวนะคะ น้องต้าหรือไม่ก็ในรายการชิวยันหว่างเรียกว่าน้องกีวี่นะคะ น้องเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วน้องก็ประสบความสำเร็จ รับปริญญากับพระเทพนะคะ มีความตื้นตันกับน้องมากๆ แล้วที่สำคัญมีความสุขมากค่ะ เพราะน้องเป็นเด็กดี เป็นเด็กเก่งและดี รับรองได้ค่ะชีวิตในอนาคตประสบความสำเร็จแน่นอน และก็ขอแม่ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งทุกด้านทั้งด้านความรักการงาน และก็มั่นคงในหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัว รักน้องต้ามากนะคะ ในชีวิตไม่มีรักใครแล้วนอกจากน้องต้า รักนะคะ จุ๊บๆแม่ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมก็กีกี้ขอแสดงความยินดีกับน้องตาต้านะครับผม ก็ขอให้น้องมีชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป Congratulations ครับ
สวัสดีครับ ผมมะเขือนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องต้าด้วยนะครับ ผมที่ได้รับปริญญาวันนี้ครับขอก็ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับผม
สวัสดีครับผมมะกอกนะครับผมก็แสดงความยินดีกับน้องกีวี่ด้วยนะครับหรือว่าน้องต้านะครับผมวันนี้ก็เป็นวันสำเร็จของน้องเขานะครับ ก็ขอให้น้องเขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยการงานนะครับผมเป็นที่รักของเพื่อนๆและทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องต้าด้วยนะครับ ขอให้มีชีวิตที่ดีต่อไป และผมดีใจมากเลยที่ได้มามหาลัยนี้ เจริญหูเจริญตามาก
สวัสดีครับมะขามนะครับ ก็วันนี้มายินดีกับน้องต้านะครับ หรือน้องกีวี่นะครับก็ขอให้น้องกีวี่จบไปจบการศึกษาไปก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับเก็บได้งานดีๆนะครับ
สวัสดีครับผมตำลึงชิวยันหว่างนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับน้องต้านะครับ หรือน้องกีวี่ของเรานั่นเอง วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เรียนจบแล้วต่อไปก็เป็นการเข้าสู่วัยทำงานนะครับเอาไปสามคำสวยรวยเก่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องต้าเรียนจบแล้ว ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จก้าวแรกในชีวิตก้าวต่อๆไปในชีวิตการทำงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องต้
ยินดีด้วยนะคะ บัณฑิตใหม่ก็ขอให้น้องต้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้รวยๆนะคะ เป็นสาวสวยและรวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะน้องต้า วันนี้มาขอแสดงความยินดีกับน้องกีวีหรือน้องต้านะคะ ขอให้น้องต้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็ประสบความประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะได้ค่ะ
Congratulation นะน้องต้า ก็เรียนจบแล้วเนาะให้ได้งานทำดีๆนะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ขอให้สุขภาพชีวิตดียิ่งๆขึ้นไปทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะจ๊ะ
สวัสดีครับน้องต้าครับ จากความภาคเพียรในวันวานแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในวันนี้ วันที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรขอให้ชีวิตจากนี้ไปนะครับมีแต่ความสุขความสำเร็จความก้าวหน้า สมกับที่เป็นคนเก่งและดีตลอดมาและตลอดไปของคุณแม่หนูดีนะครับขอให้น้องต้ามีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกประการเลยนะครับ วันนี้พี่วิทยานะครับขอเป็นตัวแทนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ส่งมอบกำลังใจดีๆให้น้องต้า มีความสุขและความสำเร็จยิ่งขึ้นไปในอนาคตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้าหรือน้องกีวีนะครับ วันนี้ก็สำเร็จอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับ เป็นบัณฑิตป้ายแดงเลยทีเดียวนะ วันนี้พี่ก็ซื้ออันนี้มาฝากครับ นี่ลิปสติกแม็กนะครับลายเดียวกับลิซ่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าน้องต้ามีคนดีๆ รอบตัวไปหมดนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับ ก็ขอให้มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จนะครับ มีชีวิตที่ดีร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะครับ
ค่ะน้องโหนนะคะ จากรายการชิวยันหว่างนะคะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับน้องต้านะคะ เป็นบัณฑิตใหม่ อันนี้แสดงความยินดีด้วยมากๆเลย ขอให้น้องต้าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สวยรวยเก่ง เป็นเจ้าคนนายคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหยวกนะคะ จากทีมงานชิวยันหว่างค่ะ วันนี้หยวกก็มาแสดงความยินดีกับน้องกีวีนะคะ ที่จบ โอ้โห เก่งมากค่ะ วิศวะไฟฟ้าค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจแทนคุณแม่มากค่ะ น้องเก่งมากมีความสามารถภูมิใจแทนมากๆค่ะ ยินดีกับน้องด้วยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะขนุนนะคะ จากรายการชิวยันหว่างนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องกีวีนะคะเอ่อก้าวแรกของการประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในทุกๆเรื่องนะคะเนาะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องต้าด้วยครับ ที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับไม้นะครับ ก็วันนี้นะครับมาแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงใหม่เลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องต้าด้วยนะครับที่เรียนจบนะฮะก็อนาคตขอให้มีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณครับ
งานชิวยันหว่างก็ขอให้น้องต้าเจริญก้าวหน้า แล้วก็เป็นเด็กเก่งและดี และที่สำคัญเจอกัลยาณมิตรดีๆ แล้วเจอคู่ที่ดี ถ้าไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่เสียใจ แต่ถ้าเจอคู่ที่ดีก็ก็มีแม่แม่รักหนูรักแม่รักเหมือนกันค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ค่ะวันนี้นะคะ ยอดตื่นเต้นค่ะ ตุ๊กตาหมีตัวนี้ สองหมื่น นะคะ แล้วก็มีช่อดอกไม้อีกช่อละหมื่นสามช่อนะคะ เป็น ห้าหมื่น สำหรับต้นทุนของน้องต้านะคะที่ได้รับปริญญาวันนี้ทำให้แม่ชื่นใจ
ครับ
แต่วันซ้อมมารับไปแสนสองแล้วทองคำแท่งอีกหนึ่ง หนึ่งบาทนะคะ
ครับ
แต่วันนี้เราก็วันจริงนะคะ ทุกคนมาให้ความแสดงความยินดี ก็ขอให้คนที่บ้านนะคะ มีลูกหลานยังไง เดี๋ยวใกล้รับปริญญาแล้วเราส่งความสุขให้ทุกๆท่านนะคะ ให้ให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มหรือยังคะ ถ้าคุณยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วรวยค่ะ
ยิ้มครับ
สวัสดีครับผมมะกอกนะครับผมวันนี้ก็นำดอกไม้มาให้น้องกีวี่นะครับหรือน้องกีต้านะครับผมเอ่อเป็นช่อช่อละหมื่นครับทั้งหมดมีสี่ดอกสี่ช่อนะครับผมสำหรับคุณแม่ดีดี้นะครับมอบให้น้องต้าเองนะครับผม
สวัสดีครับน้องต้าครับวันนี้นะครับในการประกอบพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับพวกเราทุกคนที่ได้มานะครับกับคุณหนูดีคุณแม่ของน้องต้านะครับก็ได้รวบรวมความรักแล้วก็ความร่ำรวยให้กับดอกไม้ช่อนี้แสดงถึงว่าพวกเราทุกคนรักน้องต้าแล้วก็ให้น้องต้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับให้ประสบความสำเร็จโชคดีในชีวิตทุกสิ่งทุกประการที่มุ่งหวังตั้งใจนะครับ
ก็วันนี้นะคะก็เป็นงานรับปริญญาค่ะของหนูเองค่ะ เป็นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
กับใครคะ
วันนี้เป็นวันจริงแล้วค่ะ กับสมเด็จพระเทพค่ะ
ปลื้มกับลูกมากๆค่ะ ก็ยินดี
จบแล้วนะคะ
เป็นสาวแล้วค่ะ
จบจริงๆแล้วค่ะ
จบจริงๆแล้วไม่มีจบหรอก
ความสำเร็จในวันนี้
ดีใจค่ะ ในที่สุดก็เรียนจบสักทีหลังจากสี่ปีอันเหน็ดเหนื่อยนะคะ <laughs> ค่ะก็
ครับ
แต่ที่เหน็ดเหนื่อยกว่าก็คือคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ส่งหนูเรียน
อ๋อไม่เหน็ดเหนื่อยเห็นลูกน่ารัก เห็นลูกขยันเรียน
อยากบอกอะไรคุณแม่บ้างครับหลังจากที่เราจบปริญญาแล้ว
ขอบคุณนะคะแม่ที่แบบคอยเลี้ยงดูตลอด คอยส่งเสียตลอด
ไม่เป็นไรให้เห็นหนูมีความสุขก็พอแล้ว
แต่หนูจบไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณแม่นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย เราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เดินไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อย
อ๋อ ก็ดีใจหลานได้จบ
ยังไง
<laughs> หลานเก่ง <laughs> หลานรักหลานคนแรก
หลานเหมือนอาม่า
หลานคนโต <laughs>
ค่ะ ก็ในที่สุดก็จบค่ะ
เออนึกว่าจะไม่จบอ่ะ
เมื่อตอนปีหนึ่งร้องไห้ด้วยกลัวไม่จบจะลาออก <laughs> อันนี้จบแล้วค่ะ
อาม่าปลื้มเนาะ
จบดีใจดีใจดีใจ
หอมแก้มหลานก่อน
<laughs> เออเออก็ยินดีกับหลานต้าด้วยนะครับ
อ่าหลานหอมแก้มเนี่ยอาม่า
วันนี้สำเร็จการศึกษาแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับทำกิจการก็ค้าขายรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณแม่ก็มาร่วมงานด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการชิวยันหว่างนะคะ
วันนี้น้องกีวีนะคะ ได้รับปริญญาเรียบร้อยแต่วันนี้น้องกีวีบอกว่าให้คุณแม่ใส่ด้วยนะคะ ก็ยังไงรายการชิวยันหว่างขอปิดรายการวันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะยันหว่างที่ไหนต่อกันนะคะ ตอนนี้ของน้องกีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา แล้วก็รวยๆทุกงวดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ วันนี้นะคะเราก็รับปริญญากับน้องกีวีหรือน้องต้าของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางรายการชิวยันหว่างก็ขอมอบความสุขให้กับคนที่บ้านนะคะ ได้ดูวันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญบัณฑิตใหม่คนนี้น่ารักมาก แล้วก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จ อยากจะบอกอะไรไหมคะน้องกีวี
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรายการของเรานะคะ
ที่ชม
แล้วก็อยากให้ติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้คนอื่นรู้เรื่องด้วยนะคะ
กดไลค์กด subscribe กดอะไรต่อนะเขา
ใบมะกรูดใบมะนาวมะแฟงไตโอตังแวงแตงโมไทยโย
มาคือมาหนู เท้าส้มโอตาโมแตงโมชัยโยโห
มาหมดตลาดไทยเลย
ชิวยันหว่างไปแล้วค่ะ